อบๆบ่พ่อน้อย
โอ้ กำลังว่าจะซื้อกบไปปิ้งครับพี่น้องนี่นะถุงละเจ็ดสิบบาทอย่างงามเลยเอาถุงเลยใหญ่
เอาเอาสองถุงเลย
ห้าสิบบาทพี่น้อง บักใหญ่เลยเอ็ดเป็ดอยู่พี่น้องโอ้โห
โอ้ดูดูดูจะมาหนาขาครับผม
สามไม้เน้นๆครับพี่น้องมานี่ปิ้งกบแบบบานๆเฮานี่แหละครับ นี่เต็มเตา
โอ้ขาตัวไม่นี่ไม่ตัวใหญ่เลยตัวนี้ครับพ่อครับการ
แม่
มื้อนี้สิตำแจ่วใส่ตอนปลาสร้อยนะ
อันแหละยายจัดลงไปเลย มาเด้อพี่น้องไอ้บานนี่สุกแล้วล่ะจัดตัวใหญ่ๆนี่ละเอามากำสิเลยแล้วตอน
เลย
สวัสดีครับพี่น้อง ว่าเราเอาของไปส่ง ที่มองนึงครับอันนี้ กองใหญ่ครับ แล้วก็ละกายไปตลาดบ้านกุดว่าครับ นี่เราไปของบริษัทแฟตบลู
อืม
เออประมาณนี้แหละ ก็กองใหญ่
สิซื้อสิซื้ออบอบบ่เท่าสิซื้อกบ นี่ค่ะพี่น้องฝนกระตก ใช่ไหม มืดก็คือ
ตลาดบ้านกุดหว้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นตอขวดตั๊กแตน อันนี้ก็สิเป็นหอยพี่น้อง อืม
ลูกก็มีรู้จักอยู่ได้ครับ ครับ
ใส่เบ็ด
เลยตัวงาม
พ่อน้อยสิเอา อบๆบ่พ่อน้อย
โอ้ กำลังกำลังว่าจะซื้อกบไปปิ้งครับพี่น้องนี่นะ
ถุงละเท่าไหร่เท่า
ถุงละเจ็ดสิบบาทอย่างงามเลยเอาถุงเลยใหญ่
เอาเอาสองถุงเลยอืม
ฮะ
เอาสองถุงเลย
กบหน้ามันได้
ครับ เอาแม่สองถุงนี่ครับ จะอ่อนจะอ่อนกบ
<laughs> พ่อน้อยติดใจแล้ว
หายากอยู่ได้พี่น้องส่วนมากก็ได้แต่กบฟาร์มเฮากบเล้ง
อันนี้ก็จะเป็นปลาค้อ
โอ้เราไปซื้อปลาเค็งไปไว้เซเว่นไปเห็นอยู่สิเลย
บ่
เจ้า
ปลาเอ็น ไปเลย
ปลาเอ็นตัวใหญ่ๆเห็นแล้วจักบาทหรอแม่ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนมื้อนี้เราเอากบไปกินกันครับ
เมื่อนานก็บ่ถอนตัวหลวงอะไร
บอกเออมาท่มจังหวะจังเอาแม่
อันนี้เป็น เป็นปลาเอียนค่ะ นี่
เบอร์ห้าร้อยทอนเท่าเลยสันแม่
นี่
กบกระถงละเจ็ดสิบสองถุงคูณเอารถแม่หาเอารถ
โอ้ ปักลาอย่าออกกล้องบ่ค่ะ <laughs> ฮะ เห็ดปวกออกแล้วเด้อพี่น้อง
ปวกจ้าเห็ด
แหน่
เก้าสิบ
อ้าวทางนี้เฮ็ดละเฮ็ดตาบหมดแล้วเนี่ย
แม่นเฮาก็ละไปเก็บเห็ดตาบ
โอ้เราได้ไปหาแล้วสันมือนี่ เฮ็ดออกนะ
ประมาณนี้แหละพี่น้อง
โอ้จังหวัดปะเอ็นปลาไหลเนาะ
ตลาด
เออมันก็ได้เหมือนตัวใหญ่ซ้ำ
บ้านกุดว่า
ถ้าเจ้าได้ตัวซ้ำนะ
โอ้ย
อันไปหาเองบ่แม่
เอาไปหาไว้ อันเข้าไปหานี่เกียนเท่านี่เขาไปใส่บังลั่น
บ่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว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 นะ
อันนี้เป็นกิโลเลยป่ะแม่นี่
จ้าอันนี้เป็นโล
โลละเท่าเลยค่ะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบอันนั้นตัวละ
โอ้ครับ
เออ
ร้อยห้าสิบ
โอ้
พอน้อย
อันเอานี่ก็ลดสามร้อยลดหายโยสี่เขาก็ได้สี่
ครับ
โอ้ยตัวนี้คือหลวงแต่เท่า
สามร้อยหกสิบ ทางไว้ก็บ่ตายเด้อลูกเอาแต่น้ำไว้เท่ากัน
มี
ค่ะ
โอ่งไว้
อืม
มาอยากก็เก็บเอาเด้อเนื้อหลายเถียปลาไหล
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
มีกากมีอย่าง
มื้อนี้แม่ค้าบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องเขาเจ้าหยุด
เอาเงินทอนก่อนพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นรับเงินทอน
<laughs> พ่อน้อยเหรอเงินทอน
อ่ะครบแล้วครับ
ค่ะ
เอามื้อหน้าเสียแม่มันมื้อนี้มันได้ครบแล้ว
เออ
ครับครับขอบคุณหลายๆ
มื้อหน้ายังสิมาใหม่ค่ะ
แต่ละมาจากละมาไม่แม่สนใจอยู่ประเอ็นไงแต่จังหวัด
ไป
เอาบ่แม่นี่นะ
พ่อน้อย <laughs>
เดี๋ยวโลดถุงซื้อๆก่อนเด้อเราไปขังไว้ซื้อเบ็ดมื้อนี้เรามีได้ซื้อ
มันก็ซื้ออยู่เด้มันอันนั้นแม่ว่า
บ่
พ่อน้อยสิซื้อปลา
โอ้มันอยู่ในถุงอะซื้อเนาะเอาเอาถุงนี้แหละแม่
เอานี่เดี๋ยวอบๆเรามีสองถุงอยู่ตอนนี้
ฮะ เออมันได้หลายแล้วมันนี่วังหันมีเห็นตรงนี้
เห็นแต่ตัวใหญ่ๆนี่บ่ค่ะ
เห็นเออเห็นแต่ตัวใหญ่ โอ้ซ้อนถุงก่อนบ่ครับครับ
ยี่สิบบาทได้ตังค์ยี่สิบบาทนี่บ่
จะเอาไปซื้อเบ็ดแม่ครับซื้อเบ็ดมาตรงไกล
ค่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ไปขังไว้ก่อนเมื่อเลิกได้เวลาอย่างละซื้อบ้านคำกังครับ
กบตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง
ผู้ไทยบ้านคำกังเขานี่ละ
อืม
ครับแม่ครับครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่ที่หาปลาเข็งไว้ท่า
ค่ะ <laughs>
เอาขายเมดแต่เงี้ยเด้อเราได้มือหาตาแต่เงี้ย
ไปพี่น้องกลับบ้าน
โอ้ป่าลงคือโต้งคือนี่เขาบอกแม่ครับครับพี่น้องชมบรรยากาศบ้านกุดวาครับนี่แหละครับตลาดเพิ่นสะอาดสะอ้านแท้เด้แม่ค้ากับโอ้ยเจอดีครับพี่น้องบรรยากาศในตลาดเพิ่นครับสะอาดสะอาดมีเสื้อผ้ามีเผลอขายหลายอย่างครับพี่น้องฮะพายายปางไปซื้อข้าวโพดก่อนบัดนี้
เอาสองกำเนาะ
เออได้ตัวใหญ่ซื้ออันมาคิดยวกไปตำเอ็ดแก้วกินกับปิ้งกบก่อนพี่น้องเอ้ย
พี่น้องไปกินกับ
เฮ้ย
ปิ้งกบ
ผู้เองบ่ปะโอ้รับเพิ่นมาบ่
อันนี้ถุงเท่าใดค่ะโอ้ยอีพ่ออีแม่เอานี่น้ำถุงหนึ่งค่ะ
มาเกอเกอกันหน่อยบักงามครับพี่น้องสิแนวอยู่แนวกิน
อันนี้เครื่องพัดอันนี้
มาโทก็มีแต่ฟักงามๆครับพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาผักหญ้าคาไทยมีเบิดอืมเนี่ยโอ้โหเลอะอันนั้นคือดินแห้งแต่ปลาดุกไงตัวนั้นไหม
พอน้อยไปส่งนะคะ
<laughs> ปาด <laughs> ปลาดุกเพลงศีรษะแท้แล้วพาพี่น้องไปเบิ่งอันดินกลึกกลึกว่ามันเพลอปลาคือตัวใหญ่แท้ อันปลาเพลอครับบางอย่างนี่เห็นดินคลึกคลึก
ปลาดุก
ปลาโถ
มันคานขึ้นมันคานขึ้นหนทาง
โอ้มันข้ามขึ้นหนทาง
แม่นค่ะ
โอ้มีมีสองกิโลผลบ่ครับนี่
ผัวกับเมียค่ะ
นอนโคโลขออนุญาตแย่งครับพี่น้องเบิ่งหน่อยเด้อคุณอ่ะตัวบักใหญ่เลย
มันมาเป็นครูเด้ มันบืนขึ้นมาเป็นครู
ครับ
อันนี้ผัวมันนี่เด้เมียมัน
โอ้เมียอยู่พุ่นครับครับผม ครับ <laughs> โอ้มันมาเป็นครูเพิ่นว่า <laughs> แม่ค้าเพิ่นว่า <laughs> ครับครับแม่นความ
มีเมียมีผัวพร้อมบ่
<laughs> ไปเป็นครู เอาภรรยาเอาสลี่น้อยบ่
แม่น
โอ้นี่แหละ
ได้ได้เงินเช้าอยู่บ่เท่า
โอ้เดี๋ยวหาเงินน้อยก่อน
พี่น้องออกอบไง
วางยาได้กบน้อยย่างว่าละอ้อมือแล้วครับพี่น้องพี่นะมาเห็นบักใหญ่เอ็ดเป็ดอยู่ โอ้ยมันก็ได้เอาแล้วพุ่นนะโอ้ยทบละเฮาถ้วยกะไก่พุ่นพี่น้องเลย
คุณป่าแล้วว่าบ่ได้หาขา
เอาหด หดมาแม่ค้าเอ้ย ไปแต่จะอ่อนกบใหญ่เด้พุ่นนะ
อันนี้ตึกสะดุ้งบ่คะ ฮะ เอาตังค์ให้แม่คุณป่า
เอ็ดซะเลยเอาอย่างใดก็ป๋า
ป่านี้ลงพะแยง
โอ้ลงพะแยงครับผม
โอ้ตั้งโตงบ่
ฮะเอาเอากบนี่แหละมือนี่ กลับมาหอดบ้านแต่หึงแล้วล่ะครับพี่น้องก็เลยขายนั่นเอ็ดนี่อยู่
โอ้โฮ
ไปซื้อกบบ้านกุดวาครับพี่น้องนี่กบทงให้ทงนาเป็นได้มางามงามบุดะ
เอ้าพ่อคือรู้ว่ากบทุ่งนาครับพ่อ
มันต่างเดียวอยู่ได้ลูกเบิ่งตรงเล่มโหเล่มไปละเบิ่งลำโตก็จะยาวกว่ากบเล้งจักหน่อย แต่กบเล้งก็แซ่บอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าสำหรับพ่อน้อยก็สู้ธรรมชาติไม่ได้ บางคนเพิ่นก็มักกบเล้งมันเบิ่งง่ายอยู่เด้โตสีจะยาวๆกว่า
อืม
ปลายซบก็จะแหลมๆกว่า ซุ่มสายพันธุ์กบเล้งมันจะโหสั้นๆกว่าจักหน่อยนึง แล้วก็จะมีค่อยจ่อยในนี้ดอกมันจะจะอ้วนสมบูรณ์กว่าครับพี่น้อง นี่เด้แม่ แม่โคนมัน
ป๊าดตัวนี้ตัวใหญ่ตัวเอฟตัวตัวนี้ครับพ่อ
อันนี้ก็กบทงให้ตรงนา มันฝนแห้งได้เมื่อคืนเพิ่นเป็นการได้ตัวเดียวนี่ละเพิ่นก็จะมีปลาคอปลา
อืม
เอ็นปลาเพิ่นเลยขายนำอยู่ตลาดกุดวาครับพี่น้อง ก็เลยซื้อมานี่ ร้อยเก้าสิบ อันนี้ ห้าสิบบาทพี่น้อง บักใหญ่เลยเอ็ดเป็ดอยู่ มื้อนี้วันละปิ้งครับปิ้งกินกับ ตำแจ่ว มาคิดหยวกพริกหยวกเขานี่แหละครับเสิร์ฟปลาเดะตอนแซ่บๆกับข้าวแรงครับพี่น้อง ปิ้งกบนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวละเอียด
โอ
ขี้เหงื่อติดตัว
้
พ่อน้อยจะปิ้งตัวใหญ่บ่
ฮะ เอาเพื่อพี่น้องเบิ่งซื้อดอกตัวใหญ่นี่เบิ่งความสวยงามของกบ
บ่
บางหันอยู่ในถุงผ้าแยงเบิ่งมีถนัดเด้เนาะโอ้โหโทษโทษโทษ
โอ้โหๆๆจะมาหาขาครับผมโอ้โฮ
อ่ะเอาถุงไว้จักก่อนตัวนี้ นี่แหละครับแล้วปิ้งแมลงใส่ขี้มาเรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้ตัวนี้ขาเหลืองนี่หุยแต่แซ่บเนาะ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็เหลืองนี่หุยแบบนี้แหละครับกบไห้กบนาเฮา ซื้อมาจากตลาดกุดว่าครับโอ้มีแต่แนวกินเป็นแต่แซ่บปลาเอ็นห้วยเพราะว่าสำดำหน่อจกนี่
อีหลีบ่ครับพ่อครับ
แม่นกิโลละสองร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจั่งไปจัดเนาะครับพ่อ พ่อครับ
ฮะ กิโลนึงสองร้อยห้าสิบลูก
อ๋อ ครับพ่อครับ
ปกตินี่ปลาเอ็นปลาไหลนี่คันคันเฮาในตลาดมันจะมีแต่สามร้อย
อืม
โอ้ยอันนี้เพิ่นขายถูกตัวนี้แต่ว่ามันมื้อนี้คือเยอะกบครับพี่น้องก็เลยเอากบมาปิ้ง
<chuckles>
แล้วปิ้งตำแจ่วมาคิดโยกดีๆนี่ เสิร์ฟปลา เดะตอนปลาซอยปลาตัดหัวเฮานี่แหละครับพี่น้อง แซ่บๆมาแซ่บๆกันเด้อครับพี่น้องมื้อแลง
นี่ครับ นี่ก็อาจจะเป็นความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเด็กน้อยวัยนี้นะเนาะครับเนาะ แบบว่าน้ำแฉะ ๆ จักหน่อยแล้วย่างเหยียบน้ำแป๊ะ ๆ นี่ครับผม <chuckles> น้องไอดินนี่มักคักขนาดเลยครับผม ฝั่งทางพู้นก็อ้ายอ๋อมกับอ้ายนนท์ก็เล่นฟุตบอลครับ อ๋อ พ่อจะ ไอ้เฮ็ดพริกก่อนบ่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวปิ้งมาคิดก่อน นี่ยายปางโอ้เราไอ้อันนั้นทันแล้วเดี๋ยวกันเด้อ
อ๋อ นี่ครับ
แล้วเสียบเสื้อไม้ไว้ก่อนครับพี่น้องแล้วปิ้งตำกินกับ เนี่ยหลานถามลืมตอบซับแอมเว้ย
<chuckles> หลายอย่างหลายแนวครับผม
<laughs> เยอะ เออเยอะเบ้าบาบเด้ตอบมีทันทัน
<chuckles>
<laughs> หลานถามเหมือนกันเฮ็ดไปเลยกินเบ้าน้อยเหรอวะ วันนี้เราปิ้งมาคิดเลยครับพี่น้อง มาพริกนี่แหละครับ อันนี้เป็นพริกแดงครับพี่น้อง อันนี้เป็นพริกหยวกครับเนี่ย
สองไม้เต็มเตา
วันนี้ ตำเซอปลาแดะตอนแซ่บๆพี่น้องเลย
น้อยออกมาขนเด้อลูกซอยกันมัน ปิ้งกระเทียมใส่นำมันจั่งหอม
นี่มึง อันนี้มะเขือเทศครับเนี่ยมะเขือคืออันนี้หอมแดงแต่อันนี้กระเทียมหอมแดงครับ โอ้ยคือเตะตับหลุมเนี่ยมันเริ่มสุกหรือเปล่า
พอพันปี
โอ้มีคะแนนนี้ด้วยล่ะ คือเป็นตะไหลวะ
อืม หอมห่วย
โอ้
ๆ ครับ
แม่นอีดีบ่
<unintelligible>
โอ้ตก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 มัน ถึงฮ้อนถึงนัก <laughs> ไปอยู่เว้ย นี่
แจ่ว
ตัวนี้ดิ
เจ้าของเอิ้นมักเลย
แจ่วบองแจ่วเออทุกอย่างมันเนาะ
เต็มเตา
อ๋อวันนี้มีหลาน <laughs>
เตะปูซอยมาปิ้งมาคิดซอยได้พี่น้อง
มีหลานมาให้กำลังใจปู่ครับผม
น้องจอม โซ่เพิ่นกินปิ้งกบนำเพิ่นว่าละกินมาม่าห่วย
กินแล้วเรากินแล้ว
โคตรจริงกินปิ้งกบนำปูคักได้พุ่นน่ะไอ้โคไว้
กบชื่อ
นั่นพ่อเอาแล้วบ่สุกแล้วเด้
กบการเหรอบุญน้อย
มีแล้วผู้ไป
ร้านบ้านกุดว่า
ไปซื้อบันกุดว่าซื้อกบเพิ่นห้อยขายอยู่นำตลาดล่ะแต่แซ่บแท้ว่าไปปิ้งกินกับแจ่วพริกหยวกเสื้อประเดะตอนแซ่บๆนะแต่ปิ้งมาคิดนี่ก็เป็นแต่แซ่บแล้วได้พี่น้องเลย
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ได้นั่นได้จอม
อันนี้
จอมต้องมาถ่ายทำกับปู่น้อยเด้ไปหาอยู่หากินนะ
ครับ
<laughs> ขาดทางจอมไปนี่บ่ค่อยมีคลิปหากินเลยครับผม
ว่างๆกันยังมาหาปูแล้วพาไป
ครับผม เดี๋ยว ฝึกงานมาก่อนครับพี่น้อง
ซื้อ
ปีหนึ่งครับแล้ว
หมองซื้อเบ็ด
ครับผม
เออหลังจากฝึกงานปีนึงมีหึงได้หลานเลยข้าวเดี๋ยวเบิ่งแต่เขาเป็นเปิดแล้วก็อบตสทสี่ปีแป๊บเดียว
โอ้โฮ
สีกัน
นี่ทำไมได้เลิกอีกล่ะข้าวเดียวนึงขอบถนนเมียนที่ซ้อมจักเสียนอยู่นะ <laughs> ทำไมได้เลิกอีกล่ะนี่
ถ่าเด้อ
ตำเลยยายตำมาคิดซะ
พ่อเลาบอกว่าแบบบ่ต้องเอาอั่นเยื่อใยออกเลยเดะครับแม่ครับ
โอ้ยอย่าไปเอาอ้อเด้มันเสียบมันเดียวเบิดตัว
พอน้อยเราจะแซ่บน้ำเหยื่อใยบ่
ครับ
อ้อแล้วมันเก้งขาวโพดมีครับ
เออพอน้อยนี่เอาเอาเอาก็เอาก็ตำท่าเด้อพี่น้องเอ้ย
มันเขาเรียกก่อนเพิ่นฮ้องว่าเปลือกวิตามินนั่นเปลือกมันอยู่ที่ที่เปิดที่ผิวแม่นบ่
เอาผลไม้พอ
เอออันนี้ก็ผลไม้นี่ <laughs> ว่ามันอยู่ในสีเขียว
เป็นบางอย่าง
โอ้ เนี่ยครับ ตำพริกนี่กลิ่นอายพริกหอมๆโชยขึ้นมาครับผม อืม
หูดลง
ไม้นี้สุกแล้วเอามาลง
อืม
มาไม้นี้ก็สุกคือเดียว
ตำเป็นช่วงๆไปพี่น้อง
นี่โอ้ได้ตำบัดน
เจอท่านเห็นเลยอันนี้เด้มันสิแซ่บพี่น้อง
เสื้อทานละใหญ่ทานเหิงกับปิ้งกบ
อืม ชูรสตรงๆครับผม <laughs> แล้วก็นี่นะครับปลาแดก
เน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกปลาสร้อยตัดหัวพ่อน้อยซอยเดิมครับผมกระปุกหนึ่งนี่เต็มๆแบบนี้เลยเลยครับผม
หมอกกอกเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งตอนครับพี่น้องแม่แม่ลองตัดพูนครับนี่ครับโอ้ยตอนปลาสร้อยงามๆครับผม
อืม มื้อนี้สิตำแจ่วไทตอนปลาสอยนั่น
นั่นแหละยายจัดลงไปเลยสองตัวสามตัวว่าไป
เอาจักสามตัวเนาะลูก
นั่นแล้วจัดไปเลยสามตัวเน้นๆ
ครับแม่ครับ นี่ครับปลาสร้อยงามๆครับผม พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็กระกระปุกละร้อยบาทนะครับ
ตึ๊บ
นี่ครับ
โอ้เสียงเกมห้อง
ม
สิแซ่บอยู่ดอกมัน
อืมใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยก่อนเนาะครับแม่ครับ
แม่นลูก
นี่ครับ
เอาจักสองจอง
อื
มันสิได้นัว
ม อืมมาเด้อพี่น้องตำแจ่วไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
แจ่วนัว
อุ้ย อันนี้เขาเอิ้นว่าแจ่วแจ่วปลาแดกตอนนี้เนาะครับนะครับ
แม่น
นี่ครับ ปลาแดกเลดเฟดลาดฟาดเลยครับพี่ครับ
โอ้น่ากินมากเลย
แจ่วเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เรายังบ่ทันปิ้งกบครับผม
รอแป๊บเดียวปิ้งกบ
<laughs> เดี๋ยวรออัน มันพ่อน้อยขนของเรียบร้อยก่อนครับผม
มื้อนี้เพิ่นมาเอาค่ำ
นี่ครับ อันนี้คือแจ่วเราเรียบร้อยแล้วแจ่วเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่าก็เดี๋ยวรอขนของก่อนครับ มื้อนี้เป็นมื้อส่งของครับ
รวมเล่นเหรอ
รถเพิ่นมาเอาคำจักหน้อยครับผม
พยายามเอากล่องใหญ่ๆไป
ก็เลยได้บุกจักจักหน่อยครับมื้อนี้ครับ อาสินค้ามื้อนี้เต็มรถเลยครับผมเบิ่งนะครับ พู้นครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่อุดหนุนสินค้าพ่อน้อยซอยเดิมครับ ขนเรียบร้อยแล้วครับผม
ประเด็นคือเล่าน่ะเรานั่นตันหนาเจ้าของไว้
ขนของเรียบร้อยแล้วครับผม
วันนี้เรามาปิ้งกบกันครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาเอาค้ำจังหน่อยมื้อนี้ โซเฟอร์คนใหม่ <laughs> เสื้อนี่ไว้จนแข็งตัวนี้ ปิ้งกบดักตีเพิ่นว่าตัวตัว ตัวน้อยลงคนไม่ปิ้งเว้ยอืมเกือบลืม ตัวใหญ่ลงคนไม่ห้อยตัวน้อยลงคนไม่ปิ้งพี่น้องตามตำรา นี่
ไม้ละสี่ตัวบ่ครับพ่อ
แม่นลูก พอเอสสิบสองตัวอยู่นี่
อืม
มีได้เอสเมดดอกครับมันหลายโพด ไว้ถ้าปนนำกันนะวะสี่แล้วเนาะอ่ะมัดก่อนบัด
นี่ครับไม้มัดกับ <laughs>
ปอโกยครับพี่น้อง กาบกล้วยแห้ง แต่ก่อนก็ใช้เตาะมัดเข้าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้จักเตาะคือเก่าแล้วมันมีรถมาเกี่ยวเข้าครับ อ้าวว่าทันสมัยไปหน้าตัวสนุก ไปในสก่อนท่าน เรียบร้อย
ไม้สองครับผม
นี่พี่น้อง ปิงดากตี
อืมขาตัวตัวนี้ไหมครับผม
<laughs> เป็นตาแซ่บพี่น้อง
ปิ้งแห้งๆแหมๆจักหน่อยนี่ฉีกขาตัว จูแจ่วจั๊วะนี่โอ้ย
ปิ้งก่อนเด้อพี่น้องบัดปิ้งโอบเกลือทาเกลือ ปิ้งกบน้อยพอดีแซ่บสำเร็จนี่ กระดูกกันมีทันได้แข็งกระโดดยำคอต่อมันนี่โอ้ยดังกอดๆ
กินได้ทั้งกระดูก
สีเข้มๆจังหน่อยเนาะจังแซ่บ
แม่นครับพ่อครับ
เดี๋ยวโอบเกลือสีสาๆจังหน่อย สามไม้สองสามอ่ะโอเคอยู่ละ สองไม้ มาไฟก็พอดีเลยกำลัง ผมงามเลย สามไม้เน้นๆครับพี่น้องมานี่ ปิ้งกบแบบบานๆเท่านี้แหละครับ กินกับแจ่วปลาแดะตอน พริกหยวกปลาแดะตอน พริกก่อนได้พี่น้องบาน มันละติด
อืม
คือเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง โอ้ย
โอ้ฮ้อนถึงไฟบ่ครับพ่อ
ติดหูหม้อนี่แล้วมัน
ครับผม
หูกระทะนี่แล้วมันติดดู ถึงแห้งกับย่านขามันรุด โอ้ติดเนาะ มันต้องพลิกบ่อยๆตัวนี่เดี๋ยวไปเอาแนวมาซ้อนก่อนนี่เฮ้ย
โอ้ขาโตยเอ้าไม้นี่ไม้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ครับพ่อครับไม้กลางนี่
แม่นที่แรกพ่อวางพุ่นบ้าตัวใหญ่ต้องเอาไว้กลางเครื่องวะก็เลยขยับมา ตอนนี้ปิ่นหัวไปหาไฟกันพี่น้อง
เหมือนจะมีความมันนิดๆนะครับนี่ ลอง
ติดนิดหน่อยตอนพ่อไอโคนะจะเห็นมันเล็กน้อยเดียว พอดีกำลังแซ่บนะ กับแจ่ว ปลาแดกตอนหัวสุดยอดเลยล่ะพี่น้อง
โอ้
ระบบใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่า
<chuckles>
อาศัยว่าเฮอโหมันสุกอย่างงามทางโหสุกแล้วก็เอาทางขาลงครับบาน
ขาโต้ยไหมครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ขาโต้ยใดก็หยิบเอาเลยครับผม <chuckles>
มาเด้อพี่น้องกินปิ้งกบ ปิ้งดากตีคือผู้เฒ่าคนว่าน
จักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ครับพ่อครับ
ตอนนี้บ่เจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะลูก เจ็ดสิบแปดสิบแล้วละ
อืม
แล้วเพิ่มสีมันแฮมจังไหมครับพี่น้องมันต้องแซ่บ ปิ้งกบต้องสุกเต็มร้อยครับถ้าปิ้งปลาจะเอาพอหวานๆก็ได้
อืม
กบต้องเอาพอสุกครับ หลักไงพี่น้อง โอ้สุกอย่างคักแล้วล่ะครับพี่น้อง เป็นแต่แซ่บบ่ครับพี่น้อง ปิ้งกบดากตี
<chuckles>
โอ้ มาเด้อพี่น้องไอ้บาทนี่สุกแล้วล่ะ
ปิ้งกบดากตี
โอ้มีท่านได้ออจะเล็กปิ้งอยู่พี่น้องเลยออจะเล็กปิ้งก่อนเด้อ ไม่ปิ้งก่อนนี่มันเล็กปิ้งหรอ ไม่ปิ้ง
<chuckles> ไม้ไผ่ปิ้งครับ
โอ้ถ้าเข้า ปีงันเสือห่อเข้าไปโรงเรียนคักเด้
อ๋อ ปิ้ง ปิ้งกบไป ไปโรงเรียนบ่ครับพ่อครับ
แม่นห้อยคุณครูเยอะนำได้เลย
อ๋อ ครับ มื้อนี้มีน้อง มีน้อง นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องปุ๋ยน้องเมฆครับผม
ปุ๋ยค่ะ
อืมคุยอำนาจ
<laughs> ปุ๋ยอำนาจ เมฆกาฬสินธุ์ครับผม <laughs> น้องปุ๋ยบ่กินกบเด้อครับ
บ่กินค่ะ
พี่น้องครับผม
มีคันเคยบ่ลูก
แต่ยังมียังมีเนื้อยังมีอันนี้อยู่
ครับผม
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิประเดะจังหน่อยก่อน ว่าได้จำถือเนื้อประเดะนี่ ว่ามันเนื้อ ปลาทูมันเด้อพี่น้องสีเอานี่
อืม สีแดงๆ สีส้มๆครับผม ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมหมักแรมปีครับ อืม มึงครับผม
นี่แหละครับ เนื้อมันเน้นๆเลยครับพี่น้อง มาบาน <laughs> มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ปิ้งกบครับมื้อนี้ บ้า ตัวเลิกก็คือปิดตาแสบหมดว่ะ จัดตัวใหญ่ๆนี่ละ
เนาะพ่อน้อย พุ่นน่ะเสียงมันฮ้องแซวๆอยู่
ขาตุย
เอามัดคำเสียนเพื่อตอนนี้
กินได้ลูก
หนังประเดะ
เป็นไงพอ
แซ่บแซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
น่า
อืม อืม
นี่ครับ
จัดเลยเมฆเฮาโอ้ย
ขาตุยกบ ไม่กินแล้วจะเสียใจ นี่ครับพี่น้อง เบื่อกินดนเลยเด้ครับกบเนี่ย
โอ้ย
จับพวกเรา
ไอ้ก็คือกันไม่คือกัน
จับพวกเรา
ครับผม สุดยอดครับ
ครับ
ได้ได้
ก็เรียกอันนี้บ่
อืม
ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมหมดเลย
ครับผม
ไปครับไป
ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวไปลองนะครับแม่
อืม
เพื่อเบิ่งอยู่
เอาอันนี้มาให้กัน
เบิ่งทุกคลิป
อืม
นั่งนั่ง
นั่งเบิ่งทุกคลิป
ส่งไปเพื่อแม่นี่กินนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาแจ่วแมงดานำได้ดูเด้อแจ่วบองนำครบชุดเลย เอาไปฝากแม่นี่ ก็เหมือน
เดี๋ยวนั่งดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัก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 แบงหน่อยครับ
มันประแดกให้อยากกิน
อืมตาเอาพอลูกเออ
ตอนตอนประเดี๋ยวเนี่ย แจ่วครับ ตักอะไรลูกข้อสี่ให้เรียบร้อย
เดี๋ยวตามก่อนนะ
ตอนประเดี๋ยว
แซ่บบ่
เดี๋ยวไปเหยียบ
อืม อร่อยอยู่
เขากินกบเขากินแค่ขา
กินนะคะกบ
อืม
ลองเบิ่งหน่อยสิครับ
แจ่วพริกหยวกก็แซ่บพี่น้อง
โอเค
ยันยันหลุมหลักไปเนาะ
นี่แซ่บอยู่เลย อ้าวฮ้องขึ้นฮ้องขึ้นแล้วดังขึ้นดังขึ้น
ยำเนื้อ
สดน้ำร้อนๆแกงเห็ดเพาะนำ
มันเป็นอะไร
เนื้อกบ เนื้อเนื้อกบเยอะ
ได้ชิมแล้วบ่เห็ดเผาะ พันปี
กินนะครับแบบว่า ยังยังได้อยู่
อันแม่นล็อตที่พ่อจ่งไว้ใหม่ๆนั่นบ่ครับที่ว่าแห้งน้ำแห้งๆไหมครับพ่อ
แม่น
แม่นลูกทั้งสองล็อตเลย
เฮ็ดแต่หม้อใหม่ เฮ็ดพอน้อยได้เลย
เดี๋ยวแซ่บสิเลยได้พี่น้องตอนประแดง
คุยแล้วก็คุย
เข้มข้นนัวแซ่บ คุยใส่กับแจ่วพริกหยวก
กบไปกันมาดีกว่า
แม่นการมันพูดแล้ว
ไปข้างใหญ่ปานนี้ว่าเลย
หมานจังหยัง
มาเนาะ
อืม ต้องห่วงคันแม่ได้ออกหากิน
ตลาดกลางห่ม
สุดยอดเลยพี่น้อง
ทะเลสุดยอด
ปิ้งกบกับแจ่วพริกหยวกนี่ละเพื่อประเดะตอนนี่สุดยอด
แซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บบ่แม่
อยากจี้เขาจี้กินกับมัน
พรุ่งนี้ครับ
กินกับข้าว
อือเอิ้นมากัน
เมื่อเช้าลูก ลุกมาแต่เช้า
กินกับอันจ้ะ
ถ้าพี่เขาละปั่นก็ไปได้เฮา
มากินไว้ทำไว้ครับ
เสียงเซี่ยวๆนั่นเถอะครับพี่น้องเสียงเขียดเขียดน้อยครับ
เล็กน้อย
เขียดบักแอน้อยเนี่ย
เล็กน้อยกวนเด้ เล็กน้อยกวนเฮา
เพราะว่าน้ำมันขังอ้อมบ้านอยู่ตอนนี้ลอดถนนคอนกรีตมีแต่น้ำเขียดจังมาห้องบ้าน
คนนั้นว่า ปีนี้จะแล้งเพิ่นว่า แล้งอิหยังจั่งเป็นเด้
มีแรงเรายายฝนดีปานนี้แหละ
อืม
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับผม มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้ปิ้งกบกับตำแจ่วพริกโยกเสื้อประเดะตอนสุดยอดเลยเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คำเลยแซ่บคำนั้น
ปลาแดกเราแซ่บอีหลีเนาะครับเนาะ
อืม
สุดยอดเลยแล้วลูก
เนื้อมันดี
ถือโคกประจำอยู่หอ
เงินความ